สวัสดีครับ
สวัสดีครับจูนะครับ
ครับผมนายนะครับผม ก็พวกเราทั้งสองคนได้รับอ่านี่นะครับรางวัลหนุ่มวัยใสแห่งปีครับผม
หนุ่มวัยใสครับ ก็รางวัลนี้นะครับก็ก็ได้มาเพราะว่าแฟนคลับเขาโหวตให้กันนะครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่โหวตให้เรามาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่เราประกาศว่าเรามีชื่อในไลน์โหวตนะครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆครับ
อ่าแล้วดูแลตัวเองยังไง
ฮะดูแลตัวเองยังไงครับผมก็ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็ทาครีมแล้วก็นอนเร็วๆนะครับผมก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งครับผม
นั่งสมาธิครับ
อุ้ย
เข้าวัดครับ
โอ้โห
ล้อเล่นโอ้ยไสยศาสตร์อะไรขนาดนั้น
สาย สายธรรมะสายธรรมะ
ล้อเล่นครับจริงๆก็ที่สำคัญคือร่างกายเราต้องการน้ำครับก็พยายามพักผ่อนให้เยอะๆ แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆ แล้วก็ส่วนพวก skincare อะไรมันเป็น option เสริมครับแต่จริงๆ เรื่องการบริโภคสำคัญก็ควรจะสำหรับผมเองเนี่ยผมก็จะเลือกเลือกทานอาหารที่มันดีๆ มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมถ้าถ้าเป็นไปได้ก็กินอาหารเสริมก็ได้ครับก็จะเป็นวิตามินเอ่อวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า zinc อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่แต่ว่าอย่ากินหนักไปนะครับเดี๋ยวตับทำงานเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนักเอา
ครับผม
ส่วนใหญ่พวกเราอ่ะตอนช่วงโควิดเราจะอยู่ใน process การซ้อม แล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นครับเพราะว่าเราเพิ่ง release เพลงออกไป ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการซ้อมเต้นมากกว่าแล้วก็เรียนออนไลน์ครับผม
ครับผมเรียนออนไลน์แล้วก็มีฝึกร้องเพลงบ้างครับผมเป็นแบบเป็นคอร์สคอร์สเดือนเดือนครับ
ใช่ครับ
ชอบกระแสเพลงนะครับก็ดีกว่าที่คาดไว้มากๆครับผมเราไม่คิดว่าแฟนคลับเราจะแบบชอบเพลงของเราเพลงแรกของเราขนาดนี้ครับผม
ครับก็ ช่วงเดือนแรกที่เราปล่อยออกไปตอนนี้ หรือผมไม่มั่นใจผมยังไม่ได้เช็คเพิ่มแต่ว่าล่าสุดที่ผมดูมาอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วก็หกแสนกว่าวิวแล้วก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าผลผลตอบผลตอบรับที่ดี เพราะว่า
สำหรับแบบวงวงน้อย
มันเป็นเราวงใหม่ เราเป็นวงน้องใหม่เลยที่เพิ่งออกมาแล้วเราก็ยังไม่ได้มีผลงานด้านทางการร้องเพลงหรือการแสดงแบบ perform on stage อะไรแบบนี้มาก่อนนอกจาก fan meeting อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าค่อนข้างพอใจมากๆเลยเพราะว่ามันเกินที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยครับ
ปกติเราสองคนร้องเต้นอยู่แล้วไหมคะ
ก็ชอบอยู่แล้วครับ ถ้ามีโอกาสก็
โอ้โหระหว่างทางแบบไปไหนมาไหนนะครับก็จะเปิดเพลงร้องเพลงกันดังแหกปากกันอยู่ในรถแล้วครับหรือว่าพี่นายก็จะเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำครับ
ชอบครับ แหกปากกันอยู่ในรถแล้วครับ
อะไรนะครับเคยอยู่บ้านเขาครับเคยอยู่บ้านเขาประมาณสักสองเดือนเคยอยู่ด้วยกันครับ
ใช่ช่วงโควิดครับ กลับบ้านไม่ได้น้องก็เลยอยู่บ้านผมก่อน
ใช่แล้วแบบเหมือนพวกเราทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ก็ไปนะไปไหนมาไหนด้วยกันครับ
แล้วเราจะมีโอกาสได้ฟังเพลงใหม่ไหมคะ
หวังว่าจะมีเร็วๆนี้ครับ ก็อย่างที่เราพูดเสมอนะครับว่าอยากให้มันมาเร็วมาช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทุกๆคนนะครับว่ามีผลตอบรับดีขนาดไหน แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีมากๆแล้วแต่ว่าพวกเราก็ยังอยากให้มันดีๆขึ้นไปอีกนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
เพลงที่ปล่อยมานี่ถือว่าเป็นสไตล์ของเราไหมหรือว่าอยากจะทำเพลงแบบไหนอีกไหมเพิ่มเติม
จริงๆมันอาจจะเหมาะสมกับวัยครับในเมื่อแบบในเรื่องของเราแบบยังเป็นวัยรุ่นด้วยก็ยังใสๆอยู่ครับก็เอ็ม
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ครับผม
วี ที่ออกมาก็จะสีสันสดใสครับผมแบบอารมณ์แนวแบบรักครับผมลุคแรกก็เป็นลุคใสๆแล้วนะครับก็อยากจะแบบปรับลุคให้มันดูเท่ดูแบบ smart ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผมจริง ๆ แล้วถ้าเป็นแนวเพลง ผมอยากทำเป็นแนวเพลง soul หรือว่าเป็น อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าป๊อปอาจจะเป็นป๊อปที่ผสม อาร์ แอนด์ บี ให้มันดูมีลูกเล่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเพลงที่มันมีอารมณ์มี emotion อะไรอย่างเงี้ยครับผม โอ้โห ลืมไปแล้วครับว่าเขาเป็นใครอ่ะเราเล่นก็คิดถึงครับ
อ่า
เพราะว่าจริง ๆ ตอนนั้นพวกเราก็ค่อนข้างทำการบ้านกัน
อ่าใช่ครับก็สวัสดีครับผมมิคิดนะครับผม
เยอะ พอสมควร เออมิง
อ่าอ่าโอเค
เออมุกมุก
อ่า
ตอนนี้จากทางผู้ใหญ่นะคาดว่าจะเปิดกล้องภายในปลายปีนี้ครับ แล้วก็ฉายต้นปีหน้าเลย ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วย เพราะว่าบอกเลยว่ารอบนี้ไม่นานเกินรอแน่ ๆ ครับผม
ในส่วนของมิ่งคิดเองคนดูก็คาดหวังอยู่แหละ
ครับผมก็ก็ซีซั่นแรกนะไอ้ซีซั่นสองนะครับพวกเราก็ได้เหมือนเป็นเหมือนกำลังจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับก็ซีซั่นนี้ก็เราจะหลังเราจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์เป็นยังไงเราจะมี moment อะไรบ้างก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
ครับผม อย่างแรกอยากจะพูดก่อนว่าขอบคุณทุกๆคนมาก ๆ ที่สนับสนุนกันมาตลอด จนตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้ตั้งแต่เป็นมิ่งคิดมาเป็น โอ เอ็กซ์ คิว อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอบคุณมากจริง ๆ ที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน มีอะไรก็คอยติเตือนกันอยู่ตลอดแบบคอยให้โอกาสกันอยู่ตลอดก็ขอบคุณมากจริง ๆ นะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผมส่วนผลงานอ่ะเดี๋ยวให้น้องฝากก่อนละกัน
ครับผมก็สำหรับผลงานนะครับก็อย่างแรกเลยก็ Two Moon Three ครับผมก็รับชมได้ในปีหน้านะครับผมก็จะเริ่มเปิดปลดกล้องในปีนี้นะครับส่วนก็มีผลงาน Netflix ครับผมก็จะเป็น Mafia the Series ที่เป็นเอ่อเป็นบู๊ comedy ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ เล่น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 เป็นพระเอกครับ
เป็นตัวดำเนินเรื่องครับ
โดยเป็นดำเนินเรื่องครับผมอาจจะแบบไม่ได้สายว่าพระเอกอะไรขนาดนั้นแต่จะเป็นแบบตัวหลัก
ใสๆใสๆแบบพระเอกใสๆ
ใสๆครับผม
มันต่างจาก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 มิ่งที่เราเคย
โอ้โห
รับบทมา
โหต่างเลยครับมิ่งนี่ยังเป็นเด็กเด็กเด็กมหาลัยแบบยังแบบ cool ๆยังแบบ ขี้เล่นใช่ไหมครับแต่แบบบทที่ผมได้รับมาเนี่ยบทที่ได้ผมรับมาเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบเด็กที่เหมือน ไม่เก่งอะไรเลยครับเป็นเด็กธรรมดามากๆแล้วต้องมาเจอกับเรื่องราวที่แบบมันเกินตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับมาเฟียครับผมวงการมาเฟียอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะแต่ผมว่าจะเป็นยังไงรอติดตามกันดีกว่า เพราะว่ามี teaser ปล่อยออกไปแล้วนี่
ใช่ครับ teaser ออกออกไปแล้วครับผมก็จะมี teaser อันที่สองครับรอติดตามครับ
ครับผม ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็อ่านอกจากผลงานเพลงกับผลงาน Two Moon สาม นะครับ ก็ฝากติดตามด้วย Foodie Guide นะครับ เป็นรายการอาหาร เป็นรายการที่ผมเองเป็นพิธีกรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยอ่ะฝากช่องทางการติดต่อหน่อยไหม
การติดต่อนะครับ
ไอจี Twitter
ครับผมก็สำหรับ ไอ จี นะครับก็จะเป็น chen underscore rcj ครับผม
ครับผมส่วนนายนะครับ ไอ จี นายนะครับณนายนายนะครับหรือว่า N A N I N E N A I ครับผมส่วน Twitter ชื่อเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าเติม เก้าสิบเก้า ข้างหลัง แล้วก็สำหรับข่าวสารอื่นๆเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง Official Motive Village เลยนะครับผมทุกช่องทางเลยครับผมขอบคุณมากนะครับ